เก็บ ยังไงอ่ะ
ใส่ช่องครับแล้วก็นานเลย
โอเค
สรุปว่าชอบแบบไหนครับ ใส่แว่นหรือว่าไม่ใส่แว่น
ชอบแบบนี้
ฮึ ฮึฮึฮึ
ชอบแบบพี่
ไม่ชอบหรอก
อ้าว ได้ไง
อะไรนะครับ
ได้ยังไง
เพราะว่าชอบไม่ใส่แว่น เดี๋ยวพี่เป็นคนใส่ใจเอง ปลดล็อกรถหน่อยครับ
ให้หนูไปส่งที่ไหน
เอาเป็น แท็กซี่ก็ได้ครับแท็กซี่แท็กซี่
ฮะ
ที่แท็กซี่ครับไปที่อู่
อ๋อโอเคค่ะ มีคนเคยบอกไหมว่าทำไมน่ารักจัง หึ ฮัลโหล
ครับ
มีคนเคยบอกไหม ว่าทำไมน่ารักจัง อุ๊ย
ไม่มีครับ
จริงเหรอ งั้นขอบอกเลยกันน่ารักชิบหาย <laughs> ขอโทษสังคมแต่ไม่ไหวแล้วอยากจะพูด งั้น น่ารักแค่กับหนูได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมคะ
ไม่บอก
อ้อม
ไม่รู้ไม่ชี้
อะไร ได้ไง
ก็ต้องทำตัวน่ารักน่ารักก่อนหรือเปล่า
ก็ทำตัวน่ารักอยู่แล้วหรือเปล่า
อืม
แต่หนูน่ารักแค่กับพี่คนเดียวเลยนะ คนอื่นอะให้เลยฟากอยู่ คนอื่นอะใครมาก็มาเลยวะ ต้อง
ไปทำงานดีกว่า ขับแท็กซี่ดีกว่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ เจอกัน
บ๊ายบายครับ
เจอกันอีก
ไปไหนครับไปไหนต่อ
อะไรนะครับ
ไปไหนต่อครับ
ไม่รู้ค่ะ แต่แบบ น่าจะไปฟาร์มมั้ง
อืม เผื่อชอบแต่งบ้านนะครับ
ให้แล้ว
ก็ลองเก็บตังค์ซื้อห้องดู
แต่งด้วยกันได้ไหม
ถ้าไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรก็น่าจะไปทำตรงนั้นได้อยู่ ถ้าไม่ซื้อรถ ไม่ อาวุธก็ยังไม่มา เผื่อ เขาขายห้องก่อน
อืม มันแต่งด้วยกันได้ไหม
หืม เดี๋ยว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 
ฮะ
ไม่น่านะ
มันน่าจะแต่งด้วยกันได้นะ
ก็ต้องแยกห้องก่อนเรายังไม่ได้ ไม่ทำแบบนั้นไม่ได้
เอ้าก็ให้มาช่วย ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวจะโดนไม่ได้ ต้องแยกห้องต้องอยู่คนละที่
แต่อยู่ข้างกันได้ไหม
เดี๋ยวพ่อแม่รู้ทำยังไง หมายถึงอะไรครับ
อยู่ข้างห้องกันได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพ่อแม่ดูไม่เอา ต้องอยู่กับ
ไม่ดู
ต้องอยู่ต้องอยู่หอสตรีล้วน
ไม่เอาอ่ะ อยากอยู่ด้วย
ทำไมอ่ะ ไม่ได้ยังเด็กอยู่
เฮ้ยเด็กแล้วโตแล้ว18 แล้ว
เด็กอยู่ ต้องอยู่ห้องหญิงล้วน
ยิงล้วนอะไรไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามดื้อต้องอยู่หญิงล้วนก่อนแล้วโตแล้วค่อย ว่ากันหรือว่า
โตแล้วค่อยไปอยู่กับพี่เหรอ
อืม ไม่บอกไปดีกว่าบ๊ายบายครับ
อ้าว บ๊ายบายครับเจอกัน
เจอกัน
<laughs> หนูว่าไม่แพ้นะหนูว่าก็ได้อยู่อ่ะ หนูว่าได้อยู่อ่ะ หนูว่าหนูไม่แพ้นะ หนูว่าได้อยู่อ่ะ หรือเปล่า <laughs> แต่หนูไม่ไหวจริงคนดูแล้วคนดูก็ไม่ไหวใช่ไหมล่ะแหมว่าแต่หนู หนูบอกแล้วอย่าไปอะไรกับเขาเยอะถ้าเขาใส่มาเต็มระบบอ่ะหนูไม่ไหว หนูจะตายเอานะหนูตายได้เลยนะ หนูเป๋เลยอ่ะเมื่อกี้ ยืนอยู่ดีงงเลยอ่ะ ตายเลย เออ ใครจะไหว หนูอยากกรี๊ดใส่ใครสักคนตอนเนี้ยอยากกรี๊ดมาก ยืนอยู่เมื่อกี้อยากกรี๊ดมาก อยากกรี๊ดแต่มันกรี๊ดไม่เป็นอ่ะ หนูไม่รู้นะเขา ว่าอะไรบ้างแต่หนูไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆอันนี้ หนูยอม อุ้ยสวย โอ้ย หนู เอ้ย เอ้ยเอ้า